ท่านที่ต้องการช่วยเหลือน้องๆโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฮงเคลไทยที่ไซโยกกาญจนบุรีฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ฟังไม่ทันเมื่อสักครู่นะครับกลุ่มเพื่อนเชิงใจห้าอาสาเพื่อประชาชนนะครับนำโดยคุณสมศักดิ์แก้วธนงหรือว่าพี่ศักดิ์พระรามห้านะครับเชิญชวนคุณผู้ชมซื้อชุดนักเรียนให้กับน้องๆโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฮงเคลไทยอยู่ที่บ้านทุ่งมะเซอย่อตำบลบ้องตี้อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ท่านที่ต้องการช่วยเหลือน้องๆโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฮงเคลไทยที่ไซโยกกาญจนบุรีฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ฟังไม่ทันเมื่อสักครู่นะครับกลุ่มเพื่อนเชิงใจห้าอาสาเพื่อประชาชนนะครับนำโดยคุณสมศักดิ์แก้วธนงหรือว่าพี่ศักดิ์พระรามห้านะครับเชิญชวนคุณผู้ชมซื้อชุดนักเรียนให้กับน้องๆโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฮงเคลไทยอยู่ที่บ้านทุ่งมะเซอย่อตำบลบ้องตี้อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ